สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบล ลำเพลิน Official ค่ะ นี่กำลังมารอส่งน้องอุ๋งอิงขึ้นเวทีค่ะ ตอนนี้แม่หน่อยไฟไหม้อีกแล้ว เมื่อกี้พากันนั่งกินบักม่วงเลนเซยยังไม่อีกเจอหนึ่งไฟไหม้แม่หน่อยอีกแล้ว นี่ทีมงานมาลัยขมักเขม้นกันแห้งค่ะ วันนี้บึ้มจวด
ต้องเร่งฝีมือสุดๆครับ
เลียงมือเพราะว่าอีหลาสิขึ้นแล้วเดี๋ยวสิบ่ท่านเดี๋ยวสิคล้องบ่ท่าน พี่ยูทูบเบอร์ถึงแอดมิน
สองไม้สองมือเลย
สองไม้สองมือ ผู้ใดมาท่านไรก็ได้เบื้องไร
ใช่กันมาแล้ว
พ่อขันใจก็มาแล้ว
ให้ดาวลุงน้ำแน่นี่
นี่สวัสดีค่ะทีมงานดาวรุ่ง
ครับ ลุงสังลุงสัง
<laughs> ลุงสัง
ดาวรุ่ง
ทีมงานลุงสัง
เซ็กซี่บอจะว่า
โอ้ยเสียมากระแรง โอ้ อากาศมันร้อนดิพ่อ อากาศร้อนจนว่าพ่อกันใช้ได้ใส่เสียมากระแรง เอาอันนั้นก็เสียมากระแรงสีเหลืองพี่เบียร์ พี่เบียร์อันนั้นชนะบุญสีเหลือง เบ๊ปากเบ๊ปากใส่กันแล้ว แม่หน่อยแม่หน่อยว่าเป็นอันว่าอันจาน้ำผู้ใดแล้ว
โอ้ สาวบักแรงเลย
เออ
เสือคู่จ้า
เสือคู เบาไล่ดอกกับ เบาไล่ดอกกับสาวเสียเหลียง
แม่ฮัก
สวัสดี220ท่านค่ะ
บุรีรัมย์
เฮียงกับแม่ ถือหลายอันมีหอนอันเนี้ยอยู่นี่อีกอันนึง อะ ว่าเพื่อนอีกแล้ว ว่าเพื่อนอีกแล้วว่าหยัง แม่แล้วบอกว่าหยังแม่
ให้มันทายแน่กันเป็นมันบ่ได้ทายน้ำหมู
อีหลีกับเวียนมาได้ทายน้ำหมู
แต่แม่อยู่ก็มองแม่ก็บ่ได้ทาย
อีหลี มื่อนี้หอดไปได้คลิปมาหอดว่าสิถ่ายคลิปเขาเจ้าเล่นจ้อย มีแต่เพลงลิขสิทธิ์ รอน้องอุ๋งอิงออกมาค่ะมื่อนี้ ได้นั่งใหญ่กันอยู่เพราะว่า มื่อนี้ได้นั่งใหญ่กันอยู่เพราะว่า สถานที่แคบนะคะพี่น้อง เอาจับผิดมือขอโทษค่ะ เอามือบังกล้องเจ้าของ แม่หน่อยก็เลงมือสุดพลังเกิดเอามือจับมือ
มาไรมาไรมาไร
มาลัยมาใจมาลัยมาใจ เดี๋ยวแม่ฮักสกลเพิ่นมานั่ง เอา ขั้นตอนการทำ
เป่าโรงงานผลิต
เพิ่นเฝ้าโรงงานเอง
เป่าโรงงานผลิตอะไร วันนี้พ่อลุงมาทำมาไล่ซอยลูกสาวเด้อ
พอลุงก็ทั้งเฮ็ดให้ลูกทั้งเฮ็ดของเจ้าของพร้อมให้ลูก
เออเออเออ
สวัสดี318ท่านค่ะ
อ๋อไปตั้งออกมาอยู่ ไปแม่ไปเตรียมตัวไปทำเด้
วันนี้ร้องเพลงช่วง sound check แบบดีงามมาก วันนี้น้องอุ๋งอิงร้องเพลงช่วง sound check แบบดีงามเวอร์
เข้าเซ็กเพลงอย่างหมด
เพื่อนลองซอเขียนคิวลดมือ
ว้าแม่นอนหลับ
แบบโฟก
แม่นอนหลับบ่หูจักว่าเซ็กเศร้าบ่เซ็กเศร้าเลยมานี่
เล่นตั้งแต่3 ทุ่มเล่นตั้งแต่ 2:50 มื้อนี้
บอก
สิ
หลายช่องเลยวะ
บ่เดือกพุ่นติ
ฮอดบ่ตื่นมาเซ็กเศร้าอีหยังผู้ใดบ่เซ็กเศร้าบ่ได้รู้เลยมันนอนหลับช่วงยามมื้อแลง
หนูว่ามื้อนี้ฮอดฉากพุ่นละ
ฮอดไก่เยอะบ่ว่า
ไกลอยู่ดอกค่ะเพราะว่ามื้อนี้เล่นเร็วคือจังมื้อวานเลยแม่
เอานอกออกทางไหน ถ้าคุณบอก
สู้ๆครูฝ้ายขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาครูฝ้ายสาวลำตะคองสาวลำตะคอง สาวลำตะคองมันอยากสูงไปสำหรับอุ๋งอิงอยู่คันถามหนู มันร้องยาก ร้องดีต้นมันแผ่วไปไหมพี่น้องสาวลำตะคอง อีหลาไก่ออกมาแล้วยูทูบเบอร์ไปรออยู่หน้าอยู่หน้า มื้อนี้ได้กลางหลังเดียวมองแค่มองอีหลาแต่งตัว ได้กลางมองเดียวแค่มองอีหลาแต่งตัวพี่น้อง สวัสดีพี่ชมค่ะสวัสดี419ท่านค่ะ เดี๋ยวมีหมองแก่หลายอยู่ค่ะสาวลำตะคองน้องอุ๋งอิงเพราะว่า มันเป็นเพลงที่ร้องยาก เพราะต้นฉบับเพิ่นเป็นคนเสียงสูงแห้งค่ะ เพราะต้นฉบับเพิ่นเป็นคนเสียงสูงบัดนี้มันว่ายากเพราะว่าต้นฉบับเพิ่นเป็นคนเสียงสูงแล้วบัดนี้ น้องอุ๋งอิงแบบเพิ่นเป็นคนเสียงสูงคือกันสองอันสามอันเพราะว่าอันนึงไลฟ์สดอันนึงเฮ็ดคลิปเบิดมือบ่ได้คลิปจักคลิปมื้อนี้ ว่าสิยังมาถ่ายคลิปเขาเล่นจ้อยมื้อนี้เล่นตะเวนแห้ง มื้อนี้เล่นแต่ สองทุ่ม 50 สองทุ่ม 40 กว่าเอาปาดไว้ว่า เล่นตะเวนปานนี้บ่ได้ถ่ายจักคลิปพอออกมาก็คือลิขสิทธิ์เลย เพลง สวัสดีพี่น้อง498ท่านค่ะนั่นล่ะพี่น้อง คือเพลงสาวลำตะคองสำหรับน้องอุ๋งอิงเนาะข่อยว่ามันอยากร้องยากอยู่เพราะว่า ต้นฉบับเพิ่นเสียงสูงแฮงแล้วแบบน้องอุ๋งอิงก็เป็นคนที่แบบว่า เสียงเรามันเป็นคนเสียงอยู่มออยู่แต่ว่ามันอยากได้ดัน อยากสิต้องได้ดันต้องแบบ มันเลยกลายเป็นว่า ช่วงแรกๆก็จะมาดีแต่มันจะแผ่วช่วงปลาย สิเริ่มงมคำบ่ทันแล้ว จั่งซี้นะ ต้องได้แก้หลายจุดอยู่ค่ะต้องได้เปลี่ยนหม้องหายใจคันน้องสิโชว์เพลงนี้ต้องได้เปลี่ยนหม้องหายใจต้องได้แบบ ฟิกหม้องหายใจให้น้อง เดี๋ยวครูฝ้ายสิไปเบิ่งย้อนหลังแล้วก็เดี๋ยวสิมาขีดวรรคหายใจขีดหม้องหายใจให้น้องอีกเที่ยหนึ่งนะคะพี่น้องเพราะว่าปัญหาเรื่องการหายใจสำคัญมากในการร้องเพลงเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งออกคอนเสิร์ตแต่ละรอบนี่คือแบบบ่ต่ำกว่า5เพลงอะพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่ามีสาวลำตะคองมาไว้ช่วงต้นเพลงต่อๆไปนี่ก็คือจะทำให้เสียงแตกได้เลยเสียงน้องสิแตกแล้วก็สิเฮ็ดให้น้องคุมเสียงยากหลังจากนั้นมันจะเป็นอุปสรรคในการร้องเพลงระยะยาวถ้าเกิดว่าเอาเพลงยากๆมาร้องจั่งซี้นะคะแม่นแม่นมันสูงสาวลำตะคองจั่งซี้นะมันสิเป็นแบบมันแผ่วไปเลยแม่นก็เป็นกำลังใจค่ะก็เบิ่งกันต่อไปก็น้องชอบน้องอยากร้องมาหลายมาโดนแล้วก็บอกครูฝ้ายโดนแล้วว่าอยากให้ครูฝ้ายช่วยเบิ่งให้แต่ว่าน้องก็ได้ไปปรึกษาคุณแม่ปิยพรแล้วก็คือโอเคแล้วในระดับหนึ่งแต่ว่าบัดนี้พอมาร้องใส่ดนตรีสดมันก็จะมีอุปสรรคต่างๆนานาไปอีกมันก็ใช่ว่าแบบแกะแล้วแล้วเลยแหมพี่น้องบางทีอะการเป็นศิลปินน่ะมาร้องใส่กับดนตรีสดตลอดเวลาน่ะดนตรีสดแต่ละรอบก็เล่นบ่คือกันจั่งซี้นะค่ะออกมาแล้วแล่นแล่นลูกแล่นแล่นแล่นลูกแล่นสูตรใหม่อีกแล้วลูกข่อยเอาแดนเซอร์ก็แล่นหมอลำก็แล่นไปลูกไปไปทางนี้แหละนี่อ้อมไปทางนี้เลยแล่นอีกแล้วลูกข่อยนักกีฬากรีฑาทีมชาตินักกีฬากรีฑาเป็นไดสาวเสียเหลียงเนาะไปเจอยายไล่บ่มักกะแลงแดงพุ่นไปลูกไปไปลูกไปจวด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 
สวัสดีจ้าหนูชื่อน้อง
สวัสดีจ้าแล้วไปพี่หมอนกับพ่อพี่หมอนเอา
ปีจ้ะ
รอดไปเลยรอด
ผมอาจจะเมื่อยจ้าเวที
เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมัยก่อนกันละกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ค่ะ
หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหา
เดี๋ยว ส่งอีหลาฮอด
รู้ว่าอนาคตหล้าสิเป็น
ให้โดลิกก่อน นี่มาแล้วจวดแล้วท่านจ้าสบายใจเจิบ
กับหลายๆคนจ้ะอยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่
ปังแล้วมาดิสวย
แต่แล้วมื้อนั้น
จีพานะจีพานะ
เริ่ม สนับนักร้องฟังเทป
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
พ่อโจโทรถามหนูว่า อีหล้า ร้องลำเป็นบ่ เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบลลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะมาส่งอีหลาขึ้นเวที
พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงก็เลย
ถอนหายใจเฮือกบ่นึง
ให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน
แลนหัวซักหัวความลูกข่อย
นี่ก็แลนน้ำประสัน
เทสเสียงบนเวที
แต่ใส่ชุดนี้แล้วผอมมากเลยลูก
จากที่ มาถึงมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคน
หนูใส่ชุดแขนตุ๊กตา แล้วก็คอเหลี่ยมสวย
ที่สู้นำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
แม่นใส่หางแล้วก็ใส่ขึ้นฉาก
พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ
สีฟ้าหนูไม่มีหางหรอไม่มีชุดฟ้าเลยเหรอ
คอยเชียร์คอยสนับสนุน
สั่งเพิ่มเอาก็ได้ลูก
แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด
งามอยู่จ้ะ
ขอบคุณหลายหลายจ้า
เป็นตาฮักอุ้งอิงใส่เสื้อใส่ชุดแขนตุ๊กตาสวย
ถ้าพี่ฝ่ายใส่ดิ
สวยกว่า
แกนแตก
เอา อุ้ยเอาเสือกลุ่มอีกแล้ว หมอน พี่ฝ่ายเสือกลุ่มอีกแล้ว
ทำไม
อันนี้บอกสวยตุ๊ปุ ไม่ใช่การใช่บอกทั้งแกนแตก
ตาน่ารักอ่ะ
จะร้องไห้แล้วอ่ะพี่หมอนเขารักใช่ไหมเขา
เขารัก ใช่
ก็เลยหยอกแรง
ผู้ชายหยอกแปลว่ารัก
รัก โอเคจบ แค่นั้นเลยไม่ขออะไรมากขอแค่
สาวพ่อสวยตุปู
เออลูกสาวบอกสวยตุ๊ปู ดีใจจังเลย
จังเลย
เออนะ เดี๋ยวออกไปทั้งบุญ
น้องแมวแววแววก็บ่เห็น ใส่
ชุดเนี้ยสวยสวยแบบว่าน้อยแต่มากก็คือแบบ
แม่
ดูแพงฮะเรียบหรูดูแพง เดี๋ยวไปออกรายการสวยเลยชุดเนี้ย
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ
ว้า
ไปแล้ว